วันนี้เรากำลังจะไป เป็นพิธีกรงาน XOXO Showcase ที่สยามสแควร์ ตื่นเต้นจัง เดี๋ยวจะรีบเตรียมตัวครับ เมื่อกี้ก็นั่งเคลียร์งานอยู่ แล้วก็ ลางานไปครึ่งวันเพื่อไปงานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นงานใหญ่ สเกลใหญ่ครั้งแรกในการพิธีกรนะ ปกติทำแต่ออนไลน์นะ เดี๋ยววันนี้มีช่างหน้าช่างผมด้วย แล้วก็ ปกติเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้จะลอง ประทิงผิวนิดนึง เพื่อว่าเดี๋ยวแต่งหน้าจะได้แต่งหน้าติดเนาะ คืออย่างงานวันนี้ ก็จริงๆก็เป็นพิธีกรจริงจังเลยนะ แบบว่า รันสคริปต์สัมภาษณ์ผู้บริหารสัมภาษณ์ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยโยนเข้าคิว ยังต้องแบบให้คนดูอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ยากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ใครที่อยู่ในงานวันนี้ได้ดูคลิปเนี้ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าโอเคหรือเปล่าที่เราทำนะขอบคุณครับ เดี๋ยวว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไป เพราะว่านั่งไปเสร็จปุ๊บก็จะไปแบบว่าถึงที่นัดหมายเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ จะได้ไม่ร้อนด้วย <laughs> ตอนแรกว่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแต่ก็ความปลอดภัยนิดนึงเนาะงานใหญ่ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนมีหลายๆอย่างที่ต้องเอาไป นี่คือกระเป๋า ชอบมากเป็นของ I Wanna Bangkok เดี๋ยววันนี้ที่จะเอาไปจริงๆครับก็จะเป็นพวกแบบของที่สำคัญเช่น กล่องแว่นกับผ้าเช็ดแว่น ซึ่งในกระเป๋าเองก็มีที่ชาร์จแบต <laughs> อันเนี้ยคือสิ่งที่ดี นี่เป็นแพดนะครับก็คือไว้สำหรับเผื่อนั่งอ่านสคริปต์ต่างๆแล้วก็อันนี้ ยาสีฟันกับแปรงสีฟันคือเอาไปเผื่อว่า เราทานนู่นทานนี่เนาะแล้วแบบเพื่อความมั่นใจขึ้นไปบนเวทีก็จะแบบว่าขึ้นไปแปรงฟันไม่ใช่ขึ้นไปแปรงฟันบนเวทีหมายถึงแปรงฟันก่อนขึ้นเวทีเป๋าตังวันนี้พกอันนี้ไปด้วยนะครับน้อง Sony Handycam เผื่อไว้แบบว่าเก็บบรรยากาศต่างๆปกติอะเวลาไปงานอะเราจะพกน้ำหอมไปด้วยเพราะด้วยความที่เป็นคนอ้วนอะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเซลเวลาแบบกลัวเรามีกลิ่นตัวอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็คือเอาอีเซ่ไปเป็นแว่นบูทตัวนี้นะ น่ารักพกของกระจุกกระจิกต่างๆสมุดกับปากกาเผื่อว่ามีอะไรต้องจดอะไรเงี้ยอีกอย่างคือเอาไว้ถ่วงกระเป๋าให้มันดูมีอะไร ซึ่งความจริงก็หนักอยู่แล้วด้วยนะอันนี้ผ้าเช็ดแว่นของมูจิชอบมากมีทิชชู่เปียก มีสเปรย์น้ำแร่คนอย่างฉันใช้ปกติก็คือฉีดๆรู้สึกว่าเย็นๆดีแค่นั้นเองแล้วก็ลิปมันก็ AirPods หมดแล้ววันนี้ เดี๋ยวเจอกันที่งานเลยครับขออนุญาตเดินทางก่อนนะ ตอนนี้อยู่กันที่ออฟฟิศของ T-POP นะครับ ก็นี่มาแต่งหน้าทำผมซึ่งมีน้องสองคนนี้นะ นี่น้องก้า แต่งหน้าและน้องมิตรทำผม
เดี๋ยวรีดผ้าค่ะ
<laughs> รักที่สุดเลยอ่ะ คือเพิ่งย้ายบ้านแล้วก็แบบไม่มีเตารีดก็เลยให้น้องมาแบบไอ้นี้ให้ เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยหล่อยัง งงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ
เราเช็ดกล้องก่อนไหม
ถ่ายแล้ว
เช็ดก่อนไหมฝืนๆอ่ะมันแบบ
อุ้ย
กล้องข้างในคือแบบ
กล้องมันจะเห็นความรู้สึกข้างในหรือเปล่า
นี่คือพี่ที่ฉันรักมากรักที่สุดในโลก
นั่นนะคะ
ไม่เห็นหน้าชอบ
ไม่เห็น ไม่เห็นก็ถือว่าไม่รู้
เมื่อกี้ขึ้นไปซ้อมคิวแล้วนะครับ มีคนกรีดให้ด้วยอ่ะเธอเขารู้จักฉันน่ะ
ใช่ ทุกคนพูดเหมือนกันหมดคุณอรันคุณอรันคุณอรัน
จริงเหรอจริงเหรอเธอไปรีบมาจากไหนทุ่มหนึ่งน่าจะเริ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวหน้าเมือกก็เลย
ใช่ เนื่องจากคุณอรันเหงื่อออกง่ายนะคะ
จริง ตอนนี้อยู่ที่ข้างเวทีเราทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะอยู่ดีก็จัดผมกันมาเลยอ่ะสับหน้าหน่อยโอเคเฮ้ยการแสดงคนมากันเยอะมากตื่นเต้นมากๆเลยนะครับและนี่ก็คืองานพิธีกรงานแรกในชีวิตใครจะไปคิด จริงปะ
งานใหญ่ด้วย
ก็จริงเดี๋ยวไปเจอกันบนเวที อย่าด่ากันถ้าทำอะไรผิดพลาดไปอย่าด่ากันด่าได้แต่เบาๆเพราะว่าเป็นคนอ่อนไหว อุ้ยเริ่มแล้วเหรอ ส่งเสียงหน่อยแล้วทุกคนสวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนที่อยู่ที่สยามสแควร์บล็อกไอนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ XOXO Showcase เย้ ตื่นเต้นมากขออนุญาตแนะนำตัวนะครับนุ้ยอรัญหนองพลนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นปรบมือให้ตัวเองหน่อยทุกคนสู้ชีวิตมากข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ฉันตื่นเต้นนะขอเสียงปรบมือให้ฉันได้ไหม ตื่นเต้นมากๆขอบคุณมากๆวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานตรงนี้แล้วและที่สำคัญวันนี้นะฮะเรามีข่าวดีจะมาบอก ก็คือฉันเป็น member ลับของ 4eve หลอกส่งเสียงให้ venita หน่อยนะอีกทีหนึง เสียงกรี๊ดจะทำให้น้องๆหายตื่นเต้น นะไงหายใจเข้าออกกับพี่ โอเค ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กรี๊ดให้จริงๆก็ไม่ได้กรี๊ดให้เราหรอกเพียงแต่ว่า เห็นบรรยากาศแล้วมันชุบชูใจอะวายมันแบบวายมันดีมากเลยแล้วตอนนี้ก็คือ อิ่มใจขอบคุณทุกคำชมนะครับได้อ่านหมดแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Aran นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปทำอะไร พาไปทำงานที่ไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับบ๊ายบาย